ต่อไปก็เป็นเจ็ดแฉกเล็กก็คือตัวกลางของเรานะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนดอกเขียบคีบหางนี่คือใช้เบอร์สองทั้งทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะก็สอดริบบิ้นเข้าไปที่ที่เบอร์เจ็ดนะคะ แต่ถ้าจำได้แล้วก็ไม่ต้องจำเบอร์ก็ได้นะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ พักมาติดอันนี้เลยนะ อันนี้ก็จะจะไม่ต้องบีบข้างหลัง มันอาจจะพอดีจะง่ายกว่าแบบอื่น งานมันจะพอดีกับ กับริบบิ้นเบอร์สองเลยนะคะ อืมเห็นไหมตรงแล้วก็แม็กเลย ว่าข้างหลังมันจะพอดีมันไม่มีรูนะคะ แต่ถ้าตัวใหญ่ต้องต้องบีบนิดนึง ไม่ให้ใหญ่มากนะคะ ตัดออก ซึ่งบางท่านจะติดคีบไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่นะ เอาค่อยๆแกะนะ โอเค เราพักไว้ก่อน เราก็ทำสองดอก ข้างหนึ่งจะมีสองดอกนะ ริบบิ้นเส้นหนึ่งมีสองดอกพูดผิด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ม้วนช้าๆนะคะ เผื่อบางคนก็ยังจำไม่ได้ อืม เจ็ดแล้วก็ผลักมาชิดนี้นะคะ ผลักมาชิดอันนี้ แล้วก็แม็ก แม็กพยายามแม็กให้อยู่ในใน ในตรงกลางเส้นริบบิ้นตรงนี้นะ อย่าแม็กเอียงมาฝั่งนี้หรือว่าเอียงไปฝั่งโน้นนะคะ มันจะหมุน มันจะไม่ถนัดอันเล็กอะ โอเค ได้สองดอก ทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้เจ็ดเล็กสายจะสั้นลงมานะคะ เป็นสิบหกนิ้วนะ สิบหกนิ้ว ถ้าจำในคลิปไม่ได้ไปดูในเอกสารนะคะ อ้าว ก็ตัดสิบหกนิ้วนะคะ ริบบิ้นเบอร์ห้านะ ห้าเหมือนเดิมนะคะ ห้าเหมือนเดิมนะ ตามปูกันไกลก็ได้หมดนะ อืม เอาพักไว้ก่อน เราก็ทำครีบหาง หรือเขาเรียกหนวดหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ละที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เหมียวเรียกครีบหาง อ้าว อันนี้เป็นสิบสองนะคะ ก็คือจะเล็กลงมาจากสิบสี่เป็นสิบสอง ดอกเล็กกว่าก็ทำครีบเล็กกว่านะคะ เล็กลงมานะ ตัดสองข้าง ถ้าพันฟิวเจอร์บอร์ดแค่ตัดทั้งสองข้างแบบนี้นะ บางท่านตัดข้างเดียวมายาวเฟื้อยเลยนะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมนะ ใส่เข้ามุมแล้วก็ตัด ใส่เข้าตรงมุมแล้วก็ตัด พักไว้หนึ่งอัน แล้วนี่อีกอันนึง อ่าสองอันนะคะ ทำเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะทุกคนทำเหมือนเจ็ดแฉกใหญ่เลย แค่ไซส์มันจะต่างกันนะคะ ไซส์มันจะต่างกันนะ แล้วก็เอาคีมหางไปแปะ แล้วก็เอาดอกแปะ ดูนะดอก ดอกตั้งขึ้นนะทุกคนไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าเรียนมาจากที่อื่นดูคลิปคนอื่นไปแล้วก็ ก็เดี๋ยวทำตามของเราก่อนเนาะ ของเราเอาดอกความ ดอกขึ้นนะ ไอ้ไอ้ที่ม้วนน่ะดอกขึ้นนะคะ ขึ้นแบบนี้นะขึ้นแบบนี้นะ เราทำมาผิดนะ อ่าเอามาชน ก็วางแปะ นะคะ วางแปะดูระยะแม็กที่เราจะแม็ก จะได้จะได้ทำไม่ยากแล้วก็จัดจัดความสวยงามก่อน อืม เอาดูสวยงามแล้วก็แม็ก ทำเหมือนกันเลยนะคะ เชือกฟางก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ม้วนเกสรเพื่อมาปิดแม็ก มาปิดลูกแม็กที่เราที่เราแม็กแบบ ห่างกันไม่สวยงามแล้วก็ปิดไว้นะคะ ไม่ดึงแน่นนะไม่มัดแน่นนะ ไม่มัดแน่นนะคะแล้วก็ดึงเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะหายเข้าไปนะคะ มันจะไม่หมุนนะ แล้วก็ตัดออกเหมือนเดิม ถ้าเราแม็กใกล้ๆกันแบบนี้มันจะม้วนเกสรง่ายนะคะ พยายามดูระยะแม็ก ก็มัดมัดปมไว้ไม่ต้องแน่นนะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกครั้งหนึ่ง มันจะวิ่งเข้าไปแน่นข้างในมันจะไม่หมุน ใครที่แรงดีก็แทงผ่านได้เลยนะ แต่แทงไม่ผ่านต้องกดกับพื้น ไหนมันก็จะไม่หมุนนะคะ เราจัดก่อนนะ เราจัดก่อนแล้วเราค่อยดึงแรงๆนะคะ เดี๋ยวปมมันจะเข้าไปข้างใน อันนี้ก็ปล่อยเลย อันนี้เป็นเจ็ดแฉกใหญ่เจ็ดแฉกเล็ก เจ็ดแฉกเล็กเสร็จแล้ว นี่เป็นเจ็ดแฉกเล็กเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปต่อไปเป็นห้าแฉกกันนะ